ใช่ไหมนี่มันใช่ไหมตามหานี่ฮะ ฮะ มันใช่ไหมนี่จะเอาอะไรลงโทษดีนี่ฮะ เออ เละหมดเลยอ่ะผักดูสิ เดี๋ยวตีจริงๆนะเนี่ยจะ ไอ้ที่เล่นเยอะแยะไม่เล่นมาเล่นสวน ผักไปเลย ไป ดูสินะตังโอเละหมดเลย ไปเลย ไปเล่นที่อื่นเลย ไป นะ ไปเลย ดูสิ ไม่ไปไปออกไปออก ออกไป หืมมันที่เล่นไหมนี่มันที่เล่นไหมนี่ ที่เล่นไหมนี่ยังอีกยังอีก ยังอีก ยังอีกมีการแอบอีก ที่เล่นไหมนี่แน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 ่ดูต้นพริกดู หืม หืม มันใช่ไหมนี่ฮะ ใช่ที่เล่นไหมนี่ อิ่มแล้วมีแรงเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว ออกเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ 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 ยังอีก เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน เข้าตรงไหน ยังอีกยังอีก ออกเดี๋ยวนี้ ออกเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ที่เล่นเยอะแยะไม่เล่น ฮะ เกินจริงๆ เดี๋ยวจะตีให้ดูเดี๋ยวออกไปตีก่อนนะเดี๋ยว จัดการนี่และดูซินะเละหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ยังจะเข้ามาอีกยังจะเข้ามาอีกยังอีกยังอีก อู้สะเดาดอกแล้วนี่ว่าฟังเนี่ย โอ้แอบดอกแต่ตอนไหนเนี่ย สะเดาออกดอกแล้ว ไปเลย ดื้อจริงๆเลยอ่ะเละทั้งสวนใหญ่สวนเล็กเลย เกินจริงๆ อิ่มแล้วก็มีแรง